สง่าราศีไปตั้งแต่ปลายเท้าจดเส้นผมเป็นที่มีความสง่างามเป็นที่รัก
ใครจะทำการเหน็บหลักนะครับยังเหน็บไม่อยู่นะครับยังเหน็บเหน็บไม่อยู่ถือว่าเป็นหลักชัยของเราเองนะครับถือว่าเป็นหลักชัยของเราเอง ใครเหน็บหลักเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีหลักฐานที่มั่นคงนะครับมีหลักฐานที่แข็งแรงนะครับหลักพระใบสีแต่ละต้นนะครับ ประดับประดาประดิษฐ์ประดอยไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะครับตกแต่งนะครับเราตกแต่งให้สวยงามนะครับ
สาธุมะ อาทะ
แต่ก็ยังขาดไม่ได้แหวนและเงินทองเพชรนิลจินดาที่ต้องการตกแต่ง
ร่างกาย พระ
นะครับ
พุทธปิสวยสุขอยู่เบื้องบนตลอดกาลอุณาโรมา
ก็จะมีการตกแต่งหลักพระบายสี
บุญของพระเจ้า
เพราะฉะนั้นนะครับให้เหน็บสองหลักนะครับให้เหน็บสองหลักนะครับใครเหน็บหลักซ้ายก็ให้เหน็บหลักขวาเพราะอะไร จะได้มีหลักฐานที่มั่นคงนะครับจะได้ยืนได้มั่นคงนะครับเกิดเราหลักเดียวก็จะยืนขาเดียว
ใจ
ซึ่งไม่มั่นคงนะครับซึ่งไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นนะครับให้เหน็บสองหลักนะครับเราจะได้มี
พุทธเจ้า
รากฐานที่มั่นคงนะครับ
ถึงวันนี้สา สาธุอุณาโรมาพุทธาพนัสสังเตขอบารมีเจ้าอุณาโรมที่เป็น จงเป็นสัพพิธีราคาเจ้าดูแสงเงินแสงควันพุทธเศรษฐีธรรมเศรษฐีสังฆเศรษฐี
นะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ทำก่อนกฐินต่อนะครับ
สาธุสาธุปิโสเจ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 พุทธนาเมโสโสตังพุทธพุทธินโมพุทธจักสักพะขอบารมีของพระเจ้าบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายฤาษีแปดหมื่นตนเป็นมงคลคุ้มครองโยมตั้งแต่ปลายเท้าจนเส้นผมขอมีความสง่างามตลอดไปสมคำว่าพุทธเศรษฐีธรรมะเศรษฐีสังฆเศรษฐีขอจงเป็นเศรษฐีได้ทรัพย์ได้ปัญญานะต่อไปนี้มีแต่ข่าวดีๆนะเอาดีเอารวยเอาดีเอารวยเอาดีเอาดีเอาดีสาธุ สาธุ สาธุ ต่อไปนี้ข่าวดีนะมีข่าวดี สาธุสาธุโชคดีนะ สาธุขอจริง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 นะเออ
ถวายเลยครับถวายเลย
ให้นี่เดี๋ยวไปท่องจริง
ถวายก่อนถวายก่อน เอาไปถวายก่อนเลยครับ เอาไอเด็กเรียนเดี๋ยว ขอให้รวย
เดี๋ยวไปตั้ง
เอาได้ได้เชิญครับเชิญ
สาธุนะหายโลหายพุทหายทาหายยะหายอิทธิบททั้งหลายอาการทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเจ็บเหตุเกินตัวทั้งหลายจงหายด้วยยะยะถาพุทโธนะมะอาอุปาทะมือทั้งสองนี้จงงดงามดุจดังพระบาทของพระพุทธเจ้าทุกอย่างทุกจะแต่ต้องของค้าขายจึงเลยเขาสำเร็จสำเร็จนะเอาดีเอารวยเอาดีสาธุสาธุเอาโมทนดีใจโมทนดีใจนะคุณวันนี้ขอเป็นผู้ที่ได้ขายของนั้นนะสาธุอาจจะถวายพระใช่ไหม
เอาลอตเตอรี่มาด้วยจะถวาย อ้าวถวายหลวงพ่อ ดูแล้ว เออ เอาถวายโอ้ยถวายหลวงพ่อ
พุทธเศรษฐีธรรมเศรษฐีสังฆเศรษฐีขอให้เป็นเศรษฐีลูกสังเกตการและบารมีตลอดกาลเถิดเอาดีเอาดีเอาดีเอาหลวงพ่อซื้อ
อ่าหลวงพ่อซื้อนะไปเลย ไม่อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อจะให้ผม
ได้
นี่เข้าเข้ามาในอาคาร
เชื้อเชิญ ให้ทางคณะกรรมการตำรวจที่เชิญเจ้าอำเภอเสนานะครับมาร่วมประกอบพิธีกรรมนะครับ งานจระเข้ชมพู นะครับเพราะว่า
ถึงต่างจังหวัด
เคยจัดงานเป็นประจำทุกๆปีนะครับก็เลยจะขาดไม่ได้นะครับเรื่องการ
ต้นกฐิน
นะครับ
กฐินแต่ละสายก็มาเป็นต้นไม้นะฮะต้นต้นเงินต้นทอง
นะครับขอกราบนะครับนิมนต์
อืมครับ
พระเณรนะครับทุกๆรูปนะครับ
ต้นกฐิน
มาฉันพระทหารเพลนะครับด้านใน
หนูหนูมีบุญมากเลย
พระเณรนะครับทุกๆรูปนะครับ
นะ หนูได้ทำกฐินนะ
ขอกราบนิมนต์นะครับขอกราบนิมนต์นะครับ
เด็กๆโมทนาบุญ นี่ข้างหน้าข้างนอกนะ โมทนาบุญหนูหนูน้อย ปอไหนเนี่ย อนุบาลนะได้ทำกฐินแล้ว เด็กๆ
ปิ่นทองนะครับ อยู่ในวัดลูกย่อไปไกลเดี๋ยวหลงนะไปอยู่ในเขตวัดวารามลง
ชมบรรยากาศนี่ในอาคารนะฮะ
ย่อไปนอกวัดมันหลงกลับไม่ได้ยิบยาวอยู่ไกล
อันนี้เขาจัดกิจกรรมข้างนอกวัดใน
นะครับเอาใครจะต่อยอดจะปิ่นทองขอเรียนเชิญ
ข้างนอกอาคาร อันนี้เขาทำพิธี
นี่เรามีทั้งทหารตำรวจที่ล่วงลับไปด้วยนะ
ทำพิธีที่โบสถ์ โบสถ์
และทั้งทั้งเป็นทั้งอยู่อ่ะทหารตำรวจ ตรวจแดนไทย จงได้บุญ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
ช่วยป้องกัน ศัตรูไทย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ศัตรูไทย ได้บุญนี้
โม ตัสสะภะคะวะโต
สำหรับท่าน
อะระหะโต
ผ่านวิปัสสนา
สัมมาสัมพุ พุทธัสสะ
มันวิปัสมันวิปัส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
งานปฏิบัติ
อะระหะโต
มันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
สัมมา
สำหรับท่าน
สัมพุทธัสสะ
มันปฏิบัติ วิปัสสนา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ขอให้พา ได้พบ ทุกวิธี
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ได้พบขอให้พาเดี๋ยว ขอให้พา ได้พบสุข
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุกวิธี ประสบพบ นิพพาน
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ของญาณุนี ในชาตินี้ มีมรรคผล ทุกคนเทิน
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
บุญกุศล ที่ได้ทำ ในครั้งนี้ จงสำเร็จ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เป็นปัจจัย ไร้ลาคี ให้ฉันนี้ พ้นกิเลส
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เขตกันดาร หากมิสำเร็จ เป็นพระอรหันต์
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตัวของฉัน ฝากอย่าได้พบ ความขัดสน พร้อมทวยเทพ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
บนสวรรค์ จงบันดล ให้เลิศล้น
สาธุ
อัปเดต อัปเดตตอนนี้เขาทอดมัน ทอดมันเรื่อย
สาธุ
ๆช่วงเพลแล้วนะฮะ ช่วงเพลแล้ว ครับวัฒนาบุญครับ
สาธุภุมาจโรการุปติรสัมปติระอัญชริยเจวรากยาตถา
เขาแจก ที่เข้าไปข้างในแล้ว
สันติตังรปราชกาติกาเทเสสุธรรมังอนุกรรมปิมังปะทัง
เขาเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ คนมาร่วมงานคนจากข้างนอกก็ทยอยเข้ามาในอาคารนะ ครับหลวงพ่อก็ทำพิธีอยู่ กฐิน กฐินนะ เดี๋ยวดูพิธีกรรม
อันนี้เป็นฝันหลุมนะครับ เป็นฝันหลุมนะ
บ่ายโมงนะ